สวัสดีครับ มานะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องโคโรนาไวรัสนะครับที่กำลังระบาดกันอยู่ในตอนนี้ว่าเราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่หมอจะพูดวันนี้ก็คือหมอจะแนะนำเรื่องของการดูแลตัวเอง เวลาที่มันมีโรคระบาดใดๆเกิดขึ้นนั่นแหละ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้กับเฉพาะไวรัสตัวนี้ที่กำลังระบาดตอนนี้เท่านั้น ในภายภาคหน้าเนี่ยก็นำความรู้เนี้ยไปใช้ได้ ถ้ามันเกิดมีการระบาดอะไรเกิดซ้ำขึ้นอีก ข้อแรกเลยก็คือให้เราหาความรู้ก่อนว่าตอนนี้มันระบาดที่ไหน เช่นอย่างอันเนี้ยมันระบาดที่จีน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงคือต้องหลีกเลี่ยงการไปประเทศหรือเมืองนั้นๆที่มันมีการระบาด มันก็ยากแล้วที่เราจะติดมาได้ นอกจากดูแล้วว่ามันมีระบาดที่ไหนบ้าง เช่นโอเคดูว่าที่จีนมีไหม แล้วประเทศข้างเคียงล่ะ ดูเกาหลีดูญี่ปุ่นหรือดูอะไรต่างๆ ว่ามันมีไหม ถ้ามีก็หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในประเทศเหล่านั้น ส่วนข้อที่สองก็คือหลีกเลี่ยงในการที่จะไปในที่ที่มันมีคนเยอะๆ โดยเฉพาะเป็นคนต่างชาติ เช่นสมมุติว่าจะไปสวนจตุจักรอย่างเงี้ย มันก็มีนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยว ก็ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่ามันก็จะมีคนหลากหลายชาติมา มันอาจจะมีคนจีนอะไรเงี้ยปะปนมาด้วย หรือว่าเช่นสนามบินก็จะมีคนหลากหลายเชื้อชาติ ก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อต่างๆเหล่านี้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดในคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าคนสูงอายุ เวลาที่ไปในที่อย่างพวกสนามบินที่ที่มันมีคนมารวมกันเยอะๆจากหลากหลายที่เนี่ยการป้องกันตัวเองไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เวลาไปในที่พวกนี้ก็ระวังไว้ หนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการไปประเทศที่มีการระบาด สองก็คือในแหล่งที่มีคนต่างชาติอยู่รวมกันเนี่ยตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือตามสนามบินตามสถานีรถไฟหรืออะไรต่างๆที่มีคนต่างชาติอยู่เยอะๆ เช่นอยู่ในเครื่องบินอย่างเงี้ยต้องอยู่ในนั้นอ่ะคนเยอะๆอยู่รวมกันเป็นเวลานานๆ หรือว่าโรงหนังเราก็ต้องนั่งอยู่ในนั้นเป็นเวลาสองชั่วโมง คนไอจามมันก็ฟุ้งอยู่ในนั้นแหละ สถานที่เหล่านี้เราควรจะต้องหลีกเลี่ยง ต่อมาข้อที่สองหาความรู้จากโรคติดต่อนั้นๆเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยโรคติดต่อเนี่ยมันมักเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ ทีนี้ประเด็นที่จะต้องดูเนี่ยต้องดูว่าการติดต่อมันเป็นยังไง ในทางการแพทย์เนี่ยจะมีอยู่สองอย่างที่ต้องรู้ หนึ่งคือมันเป็น airborne หรือเปล่า หรือว่าเป็น droplet มีสองอย่าง airborne หรือ droplet ต่างกันยังไง airborne เนี่ยคือว่าเชื้อเนี่ยจะแพร่ทางอากาศ คือหมายถึงว่าติดต่อกันได้ด้วยการหายใจรวมกันเลย แต่ว่า droplet เนี่ยคือหมายถึงว่าต้องไอจาม แล้วมีติดจากพวกเหมือนน้ำมูก ติดจากพวกสารคัดหลั่งอ่ะ เช่นสารที่เราไอออกมาจามออกมาอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าเป็น droplet เพราะฉะนั้นสรุปจะมีสองแบบ หนึ่งคือติดทางอากาศจากการหายใจ สมมติว่าเนี่ยนั่งแล้วก็หายใจร่วมกันอย่างเงี้ยก็ติดไปได้เลย อันเนี้ยจะร้ายแรงแล้วก็รุนแรงมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นการติดต่อแบบ airborne ก็คือติดต่อกันทางอากาศ เช่นวัณโรค วัณโรคเนี่ยเป็นเชื้อที่ติดกันทางอากาศได้เลย ไม่ได้จำเป็นต้องไอจามรดกัน แล้วก็ถ้ามันเป็นแบบ airborne เนี่ยจะต้องป้องกันอย่างมากเลย เพราะว่าการปิดแมสธรรมดาไม่สามารถป้องกันได้ ก็ต้องติดเป็นแมสชนิด เอ็น เก้าสิบห้า ถึงจะกันเชื้อเหล่านี้ เพราะเชื้อเหล่านี้มันเล็กมากแล้วมันอยู่ในอากาศ ถ้าแมสธรรมดาเนี่ยมันสามารถทะลุแมสเข้าไปในทางเดินหายใจเราได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโรคติดต่อเหล่านั้นเป็น airborne เนี่ยอันนี้จะร้ายแรงมากๆเลย ถ้าอ่านดูแล้วเป็น airborne เนี่ยต้องยิ่งหลีกเลี่ยงเลย แล้วก็แมสที่ใช้ต้องเป็น เอ็น เก้าสิบห้า จะใช้แมสธรรมดาไม่ได้ ทีนี้ถ้าเกิดเป็น droplet อย่างเช่นตอนนี้ที่ระบาดอยู่เนี่ยโคโรนาเนี่ยก็เป็น droplet ก็คือเราต้องไอต้องจามลดกันถึงจะติด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้แมสธรรมดาได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากกว่าถ้าคนที่ป่วยเป็นคนติดแมสเองจะป้องกันคนอื่นได้เยอะขึ้นเยอะเลย แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถไปใส่แมสคนอื่นได้เราก็ต้องใส่แมสให้ตัวเราเองเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อที่สองต้องดูว่าการแพร่มันเป็นชนิดไหน เราจะได้เลือกชนิดของแมสได้ถูกต้อง ต่อมาข้อที่สามก็คือเป็นเรื่องของการต้องล้างมือนี่แหละบ่อยๆ หมอจะพูดถึงตัว droplet เป็นหลักละกัน เพราะว่าโดยมากแล้วโรคระบาดมันมักจะเป็น droplet นี่แหละ ตัว droplet เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยพอเวลาสมมติว่าไอจามแล้วมาโดนที่มือที่แขนที่ตัวผิวหนังเนี่ยไม่เป็นไร เพราะว่าเชื้อเหล่านี้ไม่สามารถจะทะลุผิวหนังเราเข้าไปได้ ผิวหนังปกติเนี่ยมันกันเชื้อโรคต่างๆอยู่แล้ว ยกเว้นว่ามันจะเข้าไปตามเยื่อบุต่างๆ จะติดได้ สมมติว่าเช่นมันไอจามมารดมือเรา แล้วเราเนี่ยไปขยี้ตาเยื่อบุตาเราเนี่ยมันจะดูดซึมทำให้เชื้อเนี่ยเข้าไปได้ หรือว่าเช่นเราไปเหมือนแบบแคะขี้มูกเกาจมูกเชื้อมันก็จะเข้าทางเยื่อบุในโพรงจมูกได้ หรือว่าในปากเราหยิบอาหารกินเยื่อบุในปากเนี่ยก็จะทำให้เชื้อเหล่านี้แทรกซึมเข้าไปได้ ถ้าเกิดต้องไปในสถานที่ที่มันมีความเสี่ยงนอกจากปิดแมสแล้วเนี่ยก็คือต้องพยายามอย่าเอามือเนี่ยไปขยี้ตาหรือแคะจมูกหรือว่าเอาของเข้าปากห้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องล้างมือบ่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะทำอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือใช้พวกแอลกอฮอล์รับเป็นเหมือนเจลแอลกอฮอล์ตามโรงพยาบาลที่เอามาถู อีกอย่างนึงคือการล้างมือด้วยสบู่ล้างออกไป แนะนำอย่างไหนมากกว่า แนะนำการใช้สบู่มากกว่า อย่างเช่น สมมติว่าเวลาเราใช้แอลกอฮอล์แล้วเราถูเนี่ยไวรัสเนี่ยโดยมากแล้วจะมีถ้าพูดกว้างๆนะไวรัสเนี่ยจะมีอยู่สองแบบแบบนึงคือแบบมีปลอกหุ้ม อีกแบบนึงคือไม่มีปลอกหุ้ม ถ้าเป็นแบบมีปลอกเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยจะตายเพราะแอลกอฮอล์แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่มีปลอกโดยมากแล้วแอลกอฮอล์มักจะฆ่ามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูตรงนี้อีกว่าเป็นแบบไหน ถ้าเป็นแบบแอลกอฮอล์รับถูปุ๊บเนี่ยถ้ามันตายมันก็ตายอยู่บนมือนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ตายเนี่ยมันก็จะติดอยู่บนมือแล้วก็ติดเข้าไปในร่างกายเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะแนะนำให้ล้างล้างด้วยสบู่ แล้วน้ำมันก็จะเหมือนชะล้างเชื้อออกไปเลย สบู่เนี่ยแนะนำเป็นสบู่เหลว ไม่แนะนำให้ใช้เป็นสบู่ก้อน เพราะว่าสบู่ก้อนเนี่ยมันก็เป็นแหล่งสะสมของเชื้อได้เหมือนกันเวลาเราไปถูต่อๆกันนะครับ แล้วก็สำคัญเลยพอเวลาล้างมือเสร็จนะ พอเวลาเราจะต้องไปแหล่งที่สะสมของเชื้ออีกแหล่งหนึ่งคือลูกบิดประตูหรือที่จับประตูต่างๆเนี่ยหมอแนะนำว่าถ้าอยู่ในสนามบินหรืออะไรจริงๆเนี่ยก็คือพอล้างมือเสร็จแล้วให้เอากระดาษไปบิดลูกบิดประตูเปิดแล้วก็ทิ้งกระดาษไปซะเพื่อที่มือเราจะได้ยังคงสะอาดอยู่ แหล่งที่เป็นแหล่งของเชื้อโรคเลยนะก็คือตามลูกบิดประตูแล้วก็พวกธนบัตรเหรียญเหรียญอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าพวกเนี้ยมันเหมือนเราหยิบจับใช้แล้วเราก็ส่งต่อๆกันไป เราจ่ายเงินไปได้รับทอนไปทอนมาเนี่ยตัวธนบัตรหรือว่าเหรียญพวกนี้ก็เป็นแหล่งของเชื้อโรคเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเหรียญธนบัตรต่างๆแล้วก็ลูกบิดประตูเวลาจะรับเนี่ยให้ระวังควรจะมีอะไรไปรับไปจับมันก่อนหรือว่าจับมาทุกครั้งก็ต้องมาล้างมือทุกครั้งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สามนะข้อแรกคือต้องหลีกเลี่ยงการไปสถานที่ต่างๆนะครับข้อสองก็คือให้ดูว่ามันเป็นการแพร่เชื้อเนี่ยแพร่ทางไหนเป็น airborne หรือเป็น droplet ส่วนข้อสามนะครับก็คือวิธีการป้องกันตัวเองก็คือต้องล้างมือนะครับแนะนำการล้างมือมากกว่าการใช้แอลกอฮอล์ข้อที่สี่เนี่ยก็คือจะแนะนำให้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดี โดยมากแล้วเนี่ยเวลาที่มันมีโรคติดต่อแบบเนี้ยโดยมากแล้วเนี่ยมันก็มักจะเป็นเชื้อไวรัสนั่นแหละ แล้วทำไมถึงมีการเสียชีวิตกัน ปกติแล้วเนี่ยเชื้อไวรัสเนี่ยเวลาโรคติดต่อเหล่านี้มันจะโจมตีระบบทางเดินหายใจ สมมุติว่าโจมตีระบบทางเดินหายใจส่วนต้น เช่น สมมุติว่าเราอาจจะเป็นหวัดธรรมดาแค่เป็นหวัดคัดจมูก หรือบางทีมีเจ็บคอมีไอ อันนี้คือโจมตีระบบทางเดินหายใจส่วนต้น มักจะไม่อันตราย แต่ว่าถ้าเกิดไวรัสมันโจมตีระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง โดยมากแล้วพวกนี้ตัวที่อันตรายหรือตายมักจะโจมตีที่ระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง เช่นที่ปอด มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนก๊าซได้ ไม่สามารถจะรับออกซิเจนเข้าไปได้ อาการเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยถ้าเราโดนทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยก็อาจจะมีแค่มีน้ำมูก มีไอ มีไข้ อาจจะมีแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป็นระบบทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ยจะมีเรื่องของการเหนื่อยหอบเข้ามาร่วมด้วย พวกนี้จะเหนื่อยก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลถ้ามีอาการเหล่านี้ เพราะว่าพอมีเหนื่อยเนี่ยถ้าอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเขายังสามารถใส่ท่อช่วยหายใจหรือให้ออกซิเจนได้เพื่อให้มีออกซิเจนเข้าไปเพียงพอ พวกนี้ก็จะสามารถรอดพ้นจากวิกฤตได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมักไม่รู้ไวรัสเนี่ยไม่ได้มียาฆ่าไวรัสทุกตัว ไม่เหมือนกับแบคทีเรีย แบคทีเรียเรายังสามารถกินยาปฏิชีวนะ หรือที่เราเรียกกันว่ายาแก้อักเสบฆ่าเชื้อมันได้ แต่ทีนี้ไวรัสเนี่ยโดยมากแล้วมักจะไม่มี ถ้าเราสังเกตนะ จะมียาฆ่าไวรัส ยาต้านไวรัสเนี่ยแค่บางอย่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไวรัสอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีรักษาแล้วก็ยังไม่มียาต้านไวรัสเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเวลาที่ติดเชื้อเหล่านี้แล้วไปโรงพยาบาลหมอทำยังไง หมอก็จะรักษาประคับประคองตามอาการ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้ ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวฆ่าเชื้อไวรัสเหล่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ดี ในคนที่มีภูมิคุ้มกันดีเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้รับเชื้อนี้เข้าไป สมมติมีเชื้อเข้าไปเพียงแค่เล็กน้อยแล้วภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง เราอาจจะไม่ป่วยเลยก็ได้ กลับกันถ้าเกิดสมมติว่าในคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีได้รับเชื้อเข้าไปเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรคเหล่านี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้ดี เพราะสุดท้ายแล้วเชื้อไวรัสเหล่านี้ต้องอาศัยภูมิคุ้มกันเราเนี่ยแหละเป็นคนฆ่ามันกำจัดมัน แล้วเราจะบูสต์ภูมิคุ้มกันของเราได้ยังไง เรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องของการนอน ถ้าเรานอนน้อย พักผ่อนน้อย จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกลง เพราะฉะนั้นการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ในช่วงที่มีโรคระบาดหรือเรื่องต่างๆ จริงๆแล้วในทุกช่วงเราควรจะรักษาภูมิคุ้มกันของเราให้ดีเสมอ เพราะฉะนั้นนอนหลับให้ดี นอนแต่หัวค่ำแล้วก็นอนให้เพียงพอ ก็จะสามารถรักษาภูมิคุ้มกันของเราไว้ได้ต่อมาข้อสองเป็นเรื่องของอารมณ์ คนที่อารมณ์ดีสดชื่นแจ่มใสนะครับ คนที่อารมณ์ดีอ่ะเหมือนแบบอะไรๆก็คิดบวกคิดบวกตลอดเนี่ย คนเหล่านี้จะมีภูมิคุ้มกันดี ต่างกันกับคนที่คิดลบหรือว่าเครียดพวกนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกัน drop ลง อย่างเช่นในที่ที่ผมทำงานอยู่เนี่ยเรามีผู้ป่วยมะเร็งเยอะ ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว เลยก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นมา เรามีการทดสอบเนี่ยในการเจาะตรวจวัดเขาเรียกตรวจดู เอ็น เค cell เอ็น เค cell เนี่ยก็คือเหมือนเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งดูว่ามันทำงานเป็นยังไงบ้าง สมมุติว่าเคยมีทดลองนะครับ ทดลองเนี่ยคือโดยให้ผู้ป่วยเนี่ยเจาะตรวจวัดประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันของตัวเองก่อนเลย สมมติว่าเราเจาะ เอ็น เค activity แล้วกันก็คือเจาะดู ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเราว่าเป็นยังไงพอเสร็จเจาะตรวจแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยให้เขาเนี่ยโทรไปหาคนในครอบครัวที่มีปัญหานั่นแหละโทรไปคุยคุยกับคนในครอบครัวพอคุยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบพอเขาทะเลาะกันเนี่ยแล้วเขาก็จะเหมือนจิตตกอะเศร้าเสร็จปุ๊บพอคุยโทรศัพท์เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นอะเราเจาะตรวจเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งผลพบว่าค่าต่างกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยพิสูจแล้วว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของความเครียดมีผลต่อภูมิคุ้มกันอย่างมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งก็คือนอนให้ดีข้อสองอารมณ์ต้องดีด้วยนะครับต่อมาเนี่ยอาจจะถ้าในช่วงที่เหมือนมีโรคระบาดนะแล้วเราจะต้องไปจริงๆเนี่ยก็คืออาจจะต้องเสริมอาหารเสริมบางตัวสิ่งที่หมอแนะนำให้ทานนะก็คือหนึ่งวิตามินดีแนะนำให้ทานวิตามิน ดี สาม นะครับในเด็กในคนแก่ก็ทานได้ช่วยเสริมให้ภูมิคุ้มกันเขาแข็งแรงขึ้นมาแนะนำให้ทานวิตามินดีแล้วก็วิตามินซีน่าจะหากันง่ายนะครับวิตามินซีวิตามินดีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะทานเมลาโทนินเสริมด้วยก็ได้ถ้าเคยฟังคลิปของหมอในเรื่องของการนอนเนี่ยหมอก็จะมีแนะนำเมลาโทนินอยู่แล้วเพื่อเมลาโทนินเนี่ยจะได้ทำให้เรานอนหลับได้ดีแล้วเสริมภูมิคุ้มกันของเราก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันสิ่งที่หมอพูดวันนี้ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปใช้เฉพาะโคโรนาไวรัสเวลามีปัญหาต่อไปในครั้งอื่นๆเนี่ยก็เอาความรู้ตรงนี้แหละมาใช้แล้วก็มาดูแลตัวเองกันละกันหลายคนมีคำถามมาว่าถ้าเกิดเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศในช่วงที่มีโคโรนาไวรัสระบาดเนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูคลิปแรกอาจจะลองย้อนไปดูคลิปแรกก่อนก็ได้นะครับถึงวิธีป้องกันแต่วันนี้หมอก็จะลงลึกเพิ่มเติมแล้วกันว่าถ้ามันต้องไปต่างประเทศจริงๆไปเที่ยวกับครอบครัวเราต้องทำยังไงกันบ้างดูแลยังไงกันบ้างจริงๆแล้วอย่างที่หมอบอกไปในคลิปแรกว่าเชื้อไวรัสพวกนี้มันโจมตีระบบทางเดินหายใจส่วนล่างซึ่งเวลาเป็นเนี่ยอาการมันก็จะรุนแรงเป็นปอดอักเสบแต่ว่ากลับกันถ้าเกิดเชื้อไวรัสที่โจมตีระบบทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ก็แค่เป็นหวัดเจ็บคออะไรทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อเนี่ยมันก็รุนแรงแต่ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องตื่นตระหนกมากเกินไปคือระวังนะแต่ว่าไม่ได้ต้องตื่นตระหนกมากเพราะจริงๆแล้วถ้าเทียบกันเนี่ยการติดเชื้อในอดีตมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อพวกอย่างโรคซาร์เนี่ยอัตราการตายอยู่ประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเนี่ยเมอร์สเนี่ยอัตราการตายอยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งโคโรนาไวรัสตอนนี้ สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ระบาดกันอยู่อัตราการตายอยู่ประมาณสัก สองจุดสอง เองซึ่งเขาก็ค้นพบว่าคนที่เสียชีวิต สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยมากแล้วเป็นคนสูงอายุคนสูงอายุเนี่ยก็คือจะมีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานที่มันไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตจากโรคก็มีได้มากกว่าต้องบอกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เรายังไม่มียาต้านไวรัสที่เป็นมาตรฐานในการรักษาโคโรนาไวรัสณตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้การรักษาเนี่ยอย่างที่หมอเคยบอกไปคือมันจะเป็นการรักษาประคับประคองตามอาการเท่านั้นแล้วก็เราต้องให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมาจัดการกับตัวไวรัสด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยบางทีภูมิคุ้มกันเขาบกพร่องไปเนี่ยกว่าที่เขาจะฆ่าหรือว่าจะจัดการไวรัสได้มันเลยช้าเกินไปแล้วก็อีกกลุ่มนึงที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่มีโรคปอดอยู่แล้วเช่นสมมติว่ามีโรคปอดที่มันเรื้อรังอยู่พวกนี้พอเวลาที่มันโจมตีปอดไปเนี่ยเขาถึง ทนไม่ได้แล้วต้องเสียชีวิตไป ก็เช่นพวกโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรืออะไรต่างๆที่เหมือนปอดเขาเสื่อมสภาพอยู่แล้ว พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มเติม ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราจะต้องไปต่างประเทศจริงๆ ต้องขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศจริงๆ เราต้องดูแลยังไงบ้าง หมอให้มาเป็น ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกซ้ำกับคลิปแรกที่เคยทำไปแล้ว เรื่องของการใส่แมสแล้วก็ล้างมือ การล้างมือด้วยสบู่ดีกว่าการใช้พวกแอลกอฮอล์มาถูมือไปย้อนดูในคลิปแรกนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปสนามบินเนี่ยนอกจากเราปกป้องตัวเองแล้วก็คือพยายามหลีกเลี่ยงออกจากฝูงชนต่างๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเชื้อพวกนี้อย่างที่หมอบอกไปว่ามันติดด้วย droplet นะครับ droplet คือมันเป็นละอองของการไอจาม พวกนี้พอเวลาไอจามออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ห่างกับเขาประมาณ สองถึงสาม เมตร อย่างเงี้ยโอเค เพราะว่าโดยมากเชื้อมันมักจะตกถึงพื้นก่อน มันจะไม่สามารถลอยไปได้ไกลกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะ สองถึงสาม เมตร เป็นระยะที่โอเค ในการที่เราอยู่ห่างจากคนที่มีการไอจาม ต่อมาในข้อที่สอง หมอแนะนำว่าอย่าบิน flight ดึก เพราะว่าคลิปที่แล้วหมอเคยบอกไปแล้วว่าความสำคัญของการที่จะ boost ภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเนี่ยมีอยู่สองเรื่องหลักๆหนึ่งก็คือนอนให้ดีนอนให้พอเพียงต่อมาก็คือเรื่องของจิตใจถ้าเราทุกข์เราเครียดเราเศร้าพวกนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคิดบวกเข้าไว้แล้วก็นอนให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกบินไป flight ดึกบางทีเนี่ย flight ดึกจะเป็น flight ที่ราคาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราบินไป flight ดึกเช่นสมมติว่า flight มาสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยเราก็จะนอน late แล้วเวลาที่เรานอนอยู่บนเครื่องเนี่ยเรานอนได้ไม่ดีหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องโดนบังคับให้อยู่ในเครื่องหายใจใช้อากาศรวมกับผู้อื่นในเครื่องเนี่ยเยอะแยะเลยซึ่งอย่าทำให้ภูมิเราตกตอนนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอไม่แนะนำให้บิน flight ดึกข้อสามนะครับเป็นเรื่องของพยายามทำให้ร่างกายอบอุ่นเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ยทำงานได้ดีในร่างกายที่อบอุ่นและอุณหภูมิสูงถ้าเกิดอุณหภูมิร่างกายต่ำๆเนี่ยภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ไม่ค่อยดีสังเกตไหมเวลาที่เราติดเชื้อต่างๆไม่ว่าเป็นไข้หวัดเจ็บคอร่างกายเราจะทำให้เรามีไข้ขึ้นมาการที่เรามีไข้เนี่ยมันเป็นกลไกการปรับตัวของร่างกายเพื่อจะกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วภูมิคุ้มกันเราจะทำงานได้ดีในอุณหภูมิที่สูงเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ร่างกายเย็นพยายามสวมเสื้อผ้าให้ร่างกายเราอบอุ่นข้อที่สี่แล้วนะครับข้อนี้สำคัญมากเลยถ้าเกิดผู้สูงอายุจะไปด้วยกับเราพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยให้เจาะวิตามินดีดูเลยว่าวิตามินดีอยู่ในระดับเท่าไหร่ถ้ามันต่ำไม่พอเช่นสมมุติว่าอยู่ในระดับยี่สิบหรือสิบกว่าเนี่ยต้องพาเขาไปฉีดวิตามินดีเลยโดยทั่วไปเนี่ยแนะนำให้ฉีดอยู่ประมาณสักแสนห้าถึงสามแสน ไอ ยู ขึ้นอยู่กับว่าต่ำขนาดไหนควรจะ boost วิตามินดีของเขาเนี่ยให้ขึ้นไปอยู่ในระดับประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เลยภูมิคุ้มกันเขาถึงจะทำงานได้ดีคือเราต้องการ boost เรื่องของภูมิคุ้มกันเนอะเราเลยให้วิตามินดีข้อที่ห้าเนี่ยเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อมันโตได้วิธีทำก็คือสิ่งที่ช่วยมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือ zinc เป็นพวกสังกะสีนั่นแหละจริงๆแล้วสิ่งที่หาง่ายนะก็คือหายาอมไมบาซิน zinc เพราะว่าเวลาที่เรารับเชื้อเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ในทางเดินหายใจส่วนต้นก่อนอยู่ในโพรงจมูกอยู่ในคอของเราเนี่ยมันยังไม่ได้ลงไปลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย zinc ในปริมาณที่เข้มข้นสูงๆนะสามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ สมมติว่าเราทดลองอยู่ในห้องแลบห้องทดลองอ่ะเราเลี้ยงไวรัสในจาน แล้วสมมติว่าถ้าเราหยด zinc ลงไปเนี่ยเชื้อไวรัสเหล่านี้จะตายหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อม zinc zinc ที่ให้อมเนี่ยจริงๆแล้วควรจะมีขนาด สิบห้า มิลลิกรัมขึ้นไป ถ้าได้ถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมได้ยิ่งดี ทีนี้ถ้าเราซื้อไมบาซินมาอมไมบาซิน zinc เนี่ยต่อเม็ดนึงเนี่ยจะอยู่ประมาณ สอง มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าต้องการ สิบห้า มิลลิกรัมขึ้นไปเราต้องอมประมาณ แปด เม็ดนะครับ เวลาที่เราจะใช้ zinc ให้อมเท่านั้นนะ ไม่ให้กลืน ถ้าบางคนเนี่ยสมมติซื้อ zinc ห้าสิบ มิลลิกรัมมา แล้วก็กลืนลงท้องไปเลยเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย คือเราจะต้องอมเพื่อให้มีความเข้มข้นของ zinc ในช่องปากและช่องคอเนี่ยสูงสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายคือซื้อไมบาซิน zinc ไมบาซินต้องดูนะ มันจะมีไมบาซินธรรมดากับไมบาซินที่มี zinc ผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยอมเลยก็คือ แปด เม็ดขึ้นไป หรือว่าในช่วงที่เราจะต้องบินหรืออยู่สนามบิน อมไมบาซินเรื่อยๆตลอดเวลา ให้มีความเข้มข้นของ zinc ในช่องปากช่องคอที่สูง แล้วพอเวลาสมมติว่าถ้าไวรัสมันเข้าไปมันจะทนอยู่ใน zinc ที่มีความเข้มข้นสูงๆไม่ได้ ทีนี้อะไรอีกนะครับ ก็คือวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยก็คือว่าจะต้องใช้โดสสูง เพราะว่าไวรัสก็จะอยู่ไม่ได้ในภาวะที่มีวิตามินซีสูงๆเช่นกัน ทีนี้วิธีเลือกวิตามินซีเลือกยังไงหนึ่งเลยให้เลือกเป็นแบบ low acid ถ้าเกิดมีความเป็นกรดสูงๆ มันจะระคายเคืองกระเพาะแล้วก็ระคายเคืองทางเดินอาหารเราได้ ให้เลือกที่มีความเป็นกรดน้อย แล้วก็ให้เลือกแบบที่เป็น time release หรือว่า slow release นะครับ เวลาที่มันเป็น time release เนี่ยคือวิตามินซีมันจะเหมือนว่าค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆดูดซึม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถรับวิตามินซีแบบนี้ได้เยอะกว่า เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราทานวิตามินซีแบบปกติเนี่ย หนึ่งพัน เนี่ยอย่างมากก็จะดูดซึมได้แค่สัก สองร้อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เวลาทานเนี่ยให้เลือกแบบ time release แล้วก็เลือกที่มีความเป็นกรดน้อย เวลาทานต่อครั้งให้ทานครั้งละ สองพัน แล้วให้ทานซ้ำบ่อยๆ แต่ว่าเวลาทานชอบให้ทานเวลากลางวันมากกว่า วิตามินซีไม่แนะนำให้ทานเวลากลางคืนนะครับ เวลาทานเนี่ยอยากให้ทานขึ้นไปถึงแบบ หกพัน แปดพัน เลยต่อวัน อาจจะทานทีละ สองพัน สอง ชั่วโมงทานซ้ำ สอง ชั่วโมงทานซ้ำ แต่ว่าวิตามินซีเนี่ยถ้าทานสูงมากอาจจะมีปัญหาเรื่องของท้องเสียได้ ต้องระวัง ถ้าเกิดสมมติว่าทานไปถึงระดับหนึ่งเช่นสมมติว่า ห้าหกพัน แล้วสูเฮ้ยเราท้องเสียถ่ายเหลว ก็คือแสดงว่าเรากินได้อยู่แค่ประมาณนี้แหละ จะไม่เกินนี้ แต่ว่าเราต้องการปริมาณสูงๆในช่วงที่เราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ ก็คือสรุปนิดนึงก็คือขอวิตามินดี boost ขึ้นไปให้อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วก็ zinc ถ้าสมมุติว่าเราสามารถซื้อ zinc ที่เป็นแบบเป็นเม็ด ห้าสิบ มิลลิกรัมมาอมได้เลยเนี่ยยิ่งดี แต่ว่าพวกนี้เวลาอมอ่ะรสชาติมันจะไม่ดีอ่ะรสชาติมันจะเฝื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีคือเราอาจจะหายาอมชนิดอื่น เช่นสมมติว่าเราเลือก Fisherman เราก็เอา zinc นั่นแหละที่มันรสชาติเฝื่อนๆไม่มีรสชาติเนี่ยอมคู่กับ Fisherman คู่กันก็ได้ แบบนี้ก็จะมี zinc ปริมาณที่สูงมาก แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องอมไมบาซินในปริมาณเยอะๆนะครับ zinc แล้วก็สามก็คือวิตามินซี ทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดไปแล้วมันติดเชื้อจริงๆล่ะจะทำยังไง ถ้าติดเชื้อจริงๆเนี่ยข้อแนะนำนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะหาทำยากหน่อย ก็คือว่าถ้าติดเชื้อมาแล้วในช่วงวันแรกๆนะ จริงๆกว่าจะรู้เราน่าจะเสียเวลาสักสามวันนะถึงจะเริ่มมีอาการออก ข้อแนะนำก็คือให้เรา ดริปนะครับ ดริปก็คือเหมือนหยดวิตามินซีเข้าทางหลอดเลือดในปริมาณสูงๆ ที่แนะนำก็คือใช้ประมาณ ยี่สิบห้า กรัมนะ ยี่สิบห้า กรัมเนี่ยตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม ดริปเข้าหลอดเลือดเราช้าๆ ยี่สิบห้า กรัมเนี่ยอาจจะหยดเข้าหลอดเลือดเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง ค่อยๆหยด และหยดวันละ ยี่สิบห้า กรัม หยดประมาณ ห้า วันติดต่อกัน เชื้อไวรัสเนี่ยจะไม่สามารถทนวิตามินซีในโดสสูงๆแบบนี้ได้ ทนอยู่แบบนี้ไม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำถ้าต้องไปต่างประเทศกัน ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ ฝากติดตามเพจ แล้วก็ YouTube ของหมอด้วยแล้วกัน สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ